สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ผมมาเล่นเกม Meme Sea ตามที่เพื่อนๆน้องๆพี่ๆแนะนำมานะครับ และคราวนี้หลายคนอาจจะสงสัยอ้าว ผมเลเวลหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแล้วผมมีพลังนู่นนี่แล้ว ทำไมผมไม่ได้เริ่มต้นคลิปนี้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นตามปกติ ผมลืม ผมลืมเปิดไมค์แล้วเอออัดอัดคลิปไปชั่วโมงหนึ่งแล้วแล้วมันไม่มีเสียงไมค์เลยผมคุยตัวเองคนเดียวเหมือนคนบ้า <laughs> ก็เลย ต้องมาอัดต่อเนี่ยแต่เกมนี้ก็สนุกดีสำหรับคนที่ไม่รู้จักเกมนี้มันจะคล้ายๆอีกเกมหนึ่งซึ่งเป็นเกม Blox Fruit และถ้าสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Blox Fruit อีกเราจะต้องทำภารกิจ Level Up แล้วทุกครั้งที่ Level Up เราก็ต้องเพิ่ม stat ของเราแล้วเราก็จะได้เงินแล้วเงินพวกเนี้ย เราก็จะเอามาซื้อสุ่มพลังต่างๆซึ่งผมได้พลัง Dark มาเดี๋ยวขอโชว์หน่อยพลัง Dark ว้า โหดไหมโหดไหม นี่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 พลังนี้อีกว้า แล้วก็มี เปิดพื้นที่ แล้วก็ warp ได้โอ้โห โอเค เนี่ย เกมก็สนุกดี <laughs> ทุกอย่างมันจะกลายเป็นมีมหมดผมเห็นมีไอตัว หมาด้วยไม่รู้ผู้เล่นคนนั้นยังอยู่ไหมแต่มันมีพลังคนหนึ่งเขาเรียกหมามาได้ยังยังฮาเหมือนกัน อ่าแล้วผมก็มีพลังอันที่สามอันนี้ พลังอันที่สามอันนี้เอ่อก็โหดเหมือนกันนะตอนที่ถ้าเราสุ่มไม่ได้อะไรดีๆ เนี่ยมันเอาไว้ฟาร์มได้ดีมากเลยถ้าคุณอยากได้พลังเนี้ย มาตรงเนี้ย นี่ คุณมารับภารกิจตรงนี้ แล้วพอทำภารกิจเสร็จมันจะให้คลิกเอ่อกี่ครั้งนะแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเช็คให้ก่อน ดูดูดูมันให้คลิกหนึ่งพันครั้งคุณต้องคลิกหนึ่งพันครั้ง แล้วคุณก็จะได้ floppa มาฟรี ถ้าคุณคลิกได้หนึ่งพันครั้งนี่ก็ถือว่าเก่งมากมีสมาธิใจเย็น หรือคุณอาจจะใช้ auto clicker เหมือนผม <laughs> โอเคตอนนี้ผมต้องไปทำถึงไหนแล้วนะจำไม่ได้แล้ว จะอยู่นี่นะ ใช่ป่ะคุณป่ะที่ผมต้องสู้ โอเคไม่ ภารกิจผมอ๋อมันกดตรงตรงนี้ได้นี่ นี่ไง track โอเค ว้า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  โอเคอ้าว มีคนหนึ่งอยู่ตรงนู้นด้วยหวัดดีจ้า มา floppa Ring พวกเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก อ้าวผ่านหนึ่งตัวเหรอ อ้าวตัวนี้มันไม่ยอมตาย อ่ะตาย เอาเป็นโอ้ มีคนฆ่าผม ใจ แป๊บ เออซูมก่อนโอ้ มีคนมีพลังไฟคราฟด้วยเหรออ๋อไม่เหรอเขาว่าไปมิติอื่น นี่ถ้าคุณอยากจะสุ่มพลังนะคุณก็มาที่นี่อันนี้จะสุ่มพลังด้วยเงิน ส่วนอันนี้จะสุ่มพลังด้วย gem gem ก็คือเงินม่วงๆเนี่ย เอ่อผมแนะนำให้หาพวกโค้ดอะแค่ search ใน Google อะว่าอะไรนะ Meme Sea Code ต่างๆแล้วมันก็จะมีโค้ดให้เรามาใส่ใส่โค้ดน่าจะใส่ตรงไหนนะนี่พิมพ์โค้ดมาใส่ตรงเนี้ยแล้วคุณก็จะได้ gem มาเยอะๆโอกาสที่จะสุ่มของดีมัน สูงกว่า ตื้อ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  สวัสดีจ้า มาช่วยกันไหม อ้าอ๋อลืมไปผมตายไปแล้วนี่ <laughs> ปกติชินโดนคนอื่นตีตาย <laughs> เกมพวกนี้ เหตุผลที่เพื่อนของผมไม่ชอบเล่นเกมแนวพวกนี้เพราะว่าจะชอบมีคนมาฆ่าคนที่แบบฟาร์มปกติใช่ไหมฟาร์มฟาร์มอยู่แล้วก็จะโดนฆ่าเอื้อตาย เสียเวลาฟาร์มมาก และเอ่ออะไรอ่ะพวกคนที่มันชอบ พี วี พี อ่ะ เขาก็จะไม่สู้กันเองอ่ะเขาจะมาสู้แต่คนที่ไม่สู้ เพราะมันฆ่าได้ kill ง่ายกว่าได้อะไรฆ่าหัวง่ายกว่าส่วนมาก เพื่อนผมเลยเลิกเล่นเลย เบื่อเพราะว่าโดนฆ่าทุกห้านาทีสิบนาทีอะไรพวกนี้เกมแบบเนี้ย ซึ่งเกมนี้ผมไม่มั่นใจว่าเอ่อ จะโดน พี วี พี ได้อีกเมื่อไหร่ อ่ะประมาณสิบนาที ก็พอๆกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติของเกมแนวนี้เกมแนวนี้มันจะต้องมีแบบ พี วี พี ด้วยแค่ พี วี พี บางเกมมันจะเป็นแบบ เปิด พี วี พี ได้สำหรับคนอยากสู้ก็เปิดแต่บางเกมก็จะเป็นแบบเปิดอยู่ตลอดเวลาแล้วจะปิดแค่ชั่วคราวหลังเราตาย ไม่ใช่มีเกมแค่ใน Roblox ที่เป็นอย่างนี้นะเกมแบบพวกเอ่อเกมอื่นๆหลายเกมก็มีแบบนี้อย่างเช่น RuneScape ผมก็ชอบเล่นตอนสมัยเด็กๆแต่ RuneScape มันจะมีแบ่งโลกแหละใครอยากอยู่โลก พี วี พี ก็ไปเลยใครอยากไปแบบสู้ผู้เล่นคนอื่นก็มันมีส่วนหนึ่งของแผนที่ให้ไปตรงส่วนนั้นไปเลยแต่บางครั้งมันก็จะมีบังคับให้คนเข้าไปอย่างเช่นเราอยากได้ของอะไร ที่แบบต้องเอามาสร้างของโหดๆอะไรพวกนี้หรือของแพงๆเอาไว้ขาย เราก็ต้องลงทุนเสี่ยงไปในเขต พี วี พี อย่างนี้ คล้ายๆเกมหนึ่งที่มันใหม่กว่า Albion ป่ะถ้าจำชื่อถูก Albion Online น่าจะใช่ Albion Online <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เพราะผมพูดไปตอนชั่วโมงแรกแล้ว ตอนนี้มันก็ <laughs> คลิปส่วนนั้นหายไปหมดแล้ว มันเป็นแค่คลิปผมเล่นเฉยๆ ผมเล่นเฉยๆแล้วขยับมาเออขยับเอ่ออะไรอะ ขยับหน้าจอไปนู่นไปนี่แต่มันไม่มีอะไรพูด <laughs> ลืมไป up level up อันนี้ก่อน damage ไปเยอะๆสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ melee ก็คือพวกเอ่อ skill หนึ่งเนี่ย skill คล้ายๆประชิด skill ต่อสู้ปกติ Health ก็คือเลือด Weapon ก็คือพวกอาวุธในกรณีนี้ในกรณีเกมนี้อาวุธก็จะเป็นพวก floppa พวกเนี้ย ต่างๆ มันจะมีอีกมันจะมีหลายแบบแล้วพลังก็จะเป็นพวกที่มันลงท้ายด้วย power power ก็อัพเนี่ย power <laughs> มันก็จะ damage แรงขึ้น โอ้ my god นั่นพลังอะไร โอ้ no คนนี้เขาจะโดนฆ่าตาย โย คุณบินสิ คุณมีปีก <laughs> โอ้ my god มันคือพลังอะไร <laughs> โอ้ ช่วยดีกว่า ช่วยเขาดีกว่า ช่วยละช่วยละ อ้าวเขาไปแล้วเหรอ ผมอุตส่าห์ช่วยฟาร์ม ปุ้ง เข้ามา เอาเฮ้ยอย่าไปตรงนู้น กลับมาหาผม อย่าไปสนตรงนู้น ผมนี่แหละที่กำลังฟาร์มพวกคุณอยู่ ไม่ใช่คนพวกนู้น อ้าว ได้อันใหม่แล้ว นี่มัน นี่มันไม่ใช่ floppa แล้ว นี่คืออะไร ชีมส์ ชีมส์ มา มาตายซะพวกชีมส์ โอ้ จริงๆชีมส์ก็ตายนะเมื่อกี้ แต่ผม ผมตายด้วย <laughs> พอ พอไออันนี้หมดปุ๊บโดนฆ่าทันทีเลย เหมือนพวกเขารู้เลยว่าผมเอ่อตายได้ <laughs> ว่า พี วี พี เปิดอยู่ แต่เพื่อไปเกาะใหม่นี่ต้องสองร้อยห้าสิบอ่ะโอเค เออวะฮะ คนหาย อ๋อ อ้า อย่ามาแย่งสิ ขอฟาร์มหน่อย ผมอยากจะไปเกาะอื่น ไม่อยากอยู่กับพวกคุณแล้ว ไปไกลๆผม <laughs> โอ้โหโอ้โหผมผมไม่ได้ว่าพวกนี้ ผมไม่ได้ว่าพวกนี้ พวกนี้ใจร้ายจังตีผม ดูดเลยดูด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  อ่าเลเวลเดียว ตายซะพวกเจ้า เราจะหนีออกไปจากเกาะนี้แล้ว ไปอยู่กับ floppa กับทีมแล้วจะไปหาสิ่งที่ดีกว่า ไป ไปไหนเอาอย่าบอกนะยังอยู่เกาะนี้อยู่โอ้ผมก็คิดว่าจะย้ายเกาะไปเกาะใหม่ ต้องตีอะไรเนี่ย ฮะ นี่คือตัวอะไร walterdog ตัวอะไร <laughs> ผสมประสานร่างกัน เออ อ่ะ ตายซะ โอ้แต่ไอตัวนี้มันก็ได้ เอ็กซ์ พี เยอะเหมือนกันนะ โอ้โอ้โอ้แอบยิงพลังเหรอ โดนดูดเลยโอ้เดี๋ยวเข้ามาใกล้ ลืมไปพลังของผมมันทำให้ดูดเข้ามาหา ดูเหมือนเขาจะมีพลังเดียวเหรอ อย่างน้อยก็ตอนนี้ก็ยังมีแค่พลังเดียว ไปไกลๆ เนี่ย สู้ไม่ยากนะสู้ไม่ยาก โอ้มันมีใครแอบอะไรอยู่ตรงนี้ เช็คดูหน่อย ทีมโคล่าเหรอ ไม่มีทีมโคล่าทีมหรือทีม ไม่รู้เหมือนกัน ยังไง พลังก่อน โอ้แป๊บนึงเออ นึกแล้วว่ามันต้องทำอย่างนั้นลืมไปว่ามันมีไอ้ skill เอ โอ อี รอบตัว Jingle bell jingle bell jingle bell จิงเกิล อ้อมีคนมาช่วย thank you โอ้เฮ้ย เจ้าแอบยิง skill ใส่ข้าเหรอ อ่าเจ้าไม่รู้ว่าจริงๆโจมตีข้าไม่ได้อีกตั้งนาน หนึ่งพยายามออกจากเกาะนี้อยู่พวกเจ้าไปไกลๆค่ะ ตายละ อีกแล้ว เขาไม่ได้ตีผมใช่ไหม โอ้เขาตีตัวนั้นตายนัดเดียวเลยเหรอโอ้อา พวกนั้นตีกันเองละ มันไปตีที่อื่นก็ไม่ได้นะ ต้องมาตีใกล้ๆที่ผมฟาร์มอยู่ มาจริงๆมามาช่วยผมฟาร์มหน่อย มาตีไอตัว water หน่อยสิ ไม่พวกเขาสู้กันเองแทน พวกคุณเลเวลสูงๆเราจะมาสู้กันที่นี่ทำไม มันไม่มีเกาะเลเวลสูงๆให้พวกเขาอยู่ พวกเขาอยู่กันเหรอ อ้า ผมมัวแต่มองพวกเขาเมื่อกี้ <laughs> เป็นการต่อสู้ในเกมนี้มันฮาจริง โยตีให้หน่อยตีให้หน่อยพวกคุณตีตัวนี้ครั้งเดียวตายเลยตีให้ผมหน่อย อ้อ อ่ะผม ดันให้ไปหาละ เย่ โอ้ไม่ได้เพราะว่า ทำ damage ใส่ไม่พอมัน ตื้อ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  โยตีให้ผมหน่อย โยตีให้ผมหน่อย อ่า แค่ skill เดียวเอง skill เดียวขอหน่อยอ๋อนั่นไง thank you ไกลออกจากเกาะนี้แล้วแล้ว ผมจะเป็นอิสระแล้ว ไปไปเกาะอื่นแล้วบ๊ายบายไม่อยู่แล้ว เอ่อจะไปยังไงเนี่ย น่าจะว่ายน้ำได้ไหม ไม่รู้ บินไปอย่างนี้แล้วกัน ตื้อตื้อ หนึ่งเกาะอัปเกรด อ่าเกาะสองเป็นยังไงขอดูหน้าตาหน่อยโอ้ เกาะหิมะเหรอ ขอดูว่าฮะ นี่มันศัตรูเกาะสองเลยเนี่ย <laughs> ปลา อ่าพกปลา อ๋อเขาไม่โหด เขาไม่โหด ตอนแรกคิดว่ามันอาจจะมี skill อะไรโหดๆแต่ no ไปซะ โอเค งั้นวิดีโอนี้จบแค่นี้ก่อนนะก่อนนะก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่เกาะนะผมผมอยากมาเกาะนี้จนพูดเกาะติดลิ้นละ ผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ มาถึงเกาะสองแล้วเกมก็ฮาฮาดีเดี๋ยวจะพยายามเรียกเพื่อนมาเล่นเพราะเกมอย่างนี้มันต้องเล่นกับเพื่อนถึงจะสนุกฮาฮา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับหวังว่าคนที่เออแนะนำให้ผมดูวิดีโอนี้จะชอบนะ บ๊ายบาย